สวัสดีค่ะ พบกับสาระหญิงวัยทองกับการดูแลตัวเอง จากร้านประกายเภสัชร้านยาโดยเภสัชกร นำเสนอโดย วราภรณ์ตปะนิยากร หญิงวัยทอง คือวัยที่ผู้หญิงหมดประจำเดือนหรือว่าเมโนพอส จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและจิตใจจากการขาดฮอร์โมนเพศที่ผลิตจากรังไข่ พบในช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี หรือว่าผ่าตัดรังไข่ออกทั้งสองข้าง ทำให้เกิดอาการหลายอย่างเช่น ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน บางครั้งหนาวสั่น ปวดเมื่อยตามตัว นอนไม่หลับ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิด โมโหฉุนเฉียวง่าย จู้จี้ขี้บ่น หลงลืม ใจสั่น วิตกกังวล หดหู่ ไม่มีสมาธิ มีอาการซึมเศร้า ผิวหนังเหี่ยว ขาดความยืดหยุ่น เป็นแผลง่าย ตกกระและคันตามตัว ผมร่วงผมบาง ผมหงอก ความต้องการทางเพศลดลง ช่องคลอดแห้ง บาง แสบ คัน ไม่มีน้ำหล่อลื่น เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ เนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อรอบท่อปัสสาวะลีบ ฝ่อหย่อนยาน ทำให้การกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะแสบขัด ปวดหน่วงท้องน้อย มดลูกหย่อนยาน เต้านมเล็กลงไม่เต่งตึง ระบบการเผาผลาญอาหารทำงานน้อยลง ทำให้อ้วนง่าย มีห่วงยางที่เอว ไขมันสะสมที่หน้าท้อง ก้นย้วย แขนขาหย่อนยาน อาจมีโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง จากระดับไขมันในเลือดสูงขึ้น กระดูกพรุนเปราะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุจะหักง่าย จะวินิจฉัยได้จากการขาดประจำเดือนนานเกินหนึ่งปี เคยผ่าตัดรังไข่ออกสองข้าง เคยรักษาโรคมะเร็ง หรือว่าเคโมเทอราปี ผลเลือดมีฮอร์โมนเพศลดลง ข้อควรปฏิบัติตัวของหญิงวัยทอง สวมใส่เสื้อผ้าสบาย นอนในที่อากาศเย็น ทุ่งนา ริมน้ำ ภูเขา ทะเล หรือว่าเปิดพัดลม เปิดแอร์ก็ได้ อาบน้ำสระผมใช้ผลิตภัณฑ์อ่อนโยน หลังอาบน้ำทาโลชั่นให้ผิวชุ่ม ออกกำลังกายสม่ำเสมอครั้งละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ สาม ครั้ง ควรรับวิตามินดีจากแสงแดดอ่อนๆ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กระดูก บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรง เพื่อพยุงมดลูกและกระเพาะปัสสาวะ ลดอาการปัสสาวะเล็ดและมดลูกหย่อนยาน คู่สมรสควรพูดคุยอย่างเปิดเผย เกี่ยวกับปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ ใช้เจลหล่อลื่นเวลาร่วมเพศ เพื่อไม่ให้อวัยวะระคายเคือง แสบ เจ็บ เป็นแผลถลอก หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและเครื่องดื่มที่มีสารกระตุ้นให้หลอดเลือดขยายตัว เช่น แอลกอฮอล์ ชา กาแฟ รับประทานอาหารหลากหลายมีประโยชน์ เพิ่มอาหารที่มีแคลเซียมสูง เพื่อบำรุงกระดูก เช่น ปลาเล็กปลาน้อย นมไขมันต่ำ นมถั่วเหลือง ธัญพืช ผักและผลไม้ ลดอาหารหวาน ลดอาหารไขมัน งดสูบบุหรี่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทำงานอดิเรกที่ชอบและมีประโยชน์เพื่อให้ตัวเองมีคุณค่า ตรวจร่างกายประจำปีเพื่อคัดกรองโรคแทรกซ้อน สำหรับอาการวัยทองนั้นเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามวัย หากเราควบคุมและปรับตัวได้ ก็ไม่ต้องรักษา แต่ถ้าหากว่ามีอาการมากจนรับไม่ได้ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับฮอร์โมนทดแทน ขอขอบคุณทุกการติดตาม เรามีคลิปที่น่าสนใจ ฝากท่านกดติดตามเพจและ YouTube ช่องประกายเภสัช หรือมีปัญหาด้านสุขภาพปรึกษาที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า